นั่นน้องอะไรนั่น
จิ้วเดี๋ยวไปได้วิดีโอจิ้ว
ใช่เนี่ย
แม่บ้านวัดจันทร์ กำลังทำแจกันดอกไม้เพื่อ
ทำบุญ
ใช้ในงาน
ฝันรุ่นนิมิตเนี่ย
ปิดทองฝังลูกนิมิตบทของวัดจันทร์แต่ละคนสวยกันทั้งนั้น
ไม่ไม่สวย
โอเคแม่มา
ไม่ไม่จำเป็นที่สวยนะจ๊ะ
นี่ สวยสวยสวยกันทั้งนั้นเลย
สวยที่ใจก็พอแล้ว
อืม นี่นี่ก็สวยนี่ก็สวยนี่ โอ้ดอกไม้ก็สวย
โอ้ยสวยท่านไหน
อืมคนก็สวยด้วย ขอให้ได้บุญกันทุกคนนะ
ใจ
ให้บุญสาธุสาธุ
ส
สาธุสาธุธุธุ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
สาธุ สาธุยินหน่อย ฟาฟันหลง
ฟันหล่อ
ฟันหลอ
แต่ว่าอะไรกันไม่จำเป็
ฟันหลง
น
Ibe ba te kuni me kuni mo kuni me do te kuni me jite mo.
แต่ได้มือแต่ปลาลอยปลาลอยเดี๋ยวมั้ง เรียนภาษาหนึ่งที่เจ๊หน่อยเดี๋ยวภาษาละมาแบบว่าจะ
Ibu ge ibu ni ba te do ye.
ไม่จำเป็นที่สวยละสวยที่ใจก็พอแล้ว
จากนี้
สีเหลืองมีที่นี่
ขอให้แม่บ้าน ทุกคนที่ทำแจกันวันนี้
ได้ผู้สาวได้ที่นารีพา
ชาติหน้าขอให้เกิดมาเป็นคนสวย
อืม
รวยๆด้วย
ๆ
รวย
สบาย
รวยๆ
ด้วย
สบาย
เป็นนางฟ้า
กูแบบพี่ก็สบายดีไทย
แต่แค่ทอดเลยมือจั่วไปจ่อ
我这太的就我的。
อ๋อจับไป
对对对，
嗯，这样吧。
你觉得这个？
那个我来没得啊，是个回去了就，啊是
你就把这个洗手啊，你人，
是
带的洗手手，也是带的洗手。
是你啊，可以可以是你可以。